คนเดียวมานานแล้วขอเสียงให้กับน้องตั้มด้วยครับผม เชิญตั้มมาด้วย
ล่องเรือมาหารักสักคนรวยหรือจนให้ใจรัก
มันมันผ่านไปแล้วตั้ม คือของดีๆมันผ่านไปแล้วคือเรามาทำซ้ำมันไม่ได้มันไม่ได้
ไม่ทันเหรอ ไม่ทันเหรอ
เหมือนเล่นตลกอ่ะสมมติเราเล่นมุกตลกไปแล้วเงี้ยมุกที่เราเล่นไปแล้วเงี้ย
รวยหรือจน เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
เมื่อกี้นี้ประมาณสามสี่พัน
สี่พันเหรอ
เลี้ยงข้าวเลี้ยง
รวยหรือ เอ้ามาไม่ทันเหรออุ้ยขอบคุณมากครับ
อ๋อ
แต่จริงๆจริงๆช่วงนี้ถูกโฉลกกับสีเทาครับผม แต่สีฟ้าก็เอาอยู่ครับผมเอาอยู่บอกเนาะสีฟ้าเอาอยู่ บอกตรงนะครับกรีดอย่างเดียวเติมน้ำมันกลับบ้านไม่ได้นะครับผม ตรงนี้เรื่องเงินเรื่องทองนะครับสำคัญนิดนึง
อ่าวันนี้ก็บอกว่าดีใจมากเนอะคือทุกคนคือแบบน่ารักมากอ่ะ
ฮะ ใช่ให้โดนดู
ทุกคน enjoy ทุกคนมาช่วยกันร้องช่วยกันเล่นช่วยกันเต้น
พี่ตรงนั้นมันสีอะไรนะพี่นะ หุยพี่
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอบคุณมากครับ
ดีใจด้วย
โอ้ย รวยหรือจนให้ใจรักแย่ เจ็บย่านน้ำ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมร้องเพลงอ่ะผ้มไม่ได้เลยอ่ะ
โอ ยแค่
ล่องเรือหารักอ่ะ
หาหญิงรักจริงหนึ่งนางสวัสดีครับ
ถ้าให้ตั้มไม่ให้ผมผมงอนอ่ะ
พี่สมสาร อ๋อแบ่งได้ครับอ๋อ คนละห้าร้อย
พี่หนึ่งครับ
มีทอนพอดีครับผมห้าร้อย
พี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งครับ ผมรออยู่นะครับพี่หนึ่ง
ห้าร้อยมีทอนพอดีเลยครับ คุณ พี่
ขอบคุณพี่หนึ่งครับ พี่บริหารขอบคุณครับ ไม่แม่เมื่อกี้ผมร้องเพลงลูกทุ่งขอบคุณครับ
แม่ครับแม่ แม่แม่ครับแม่เด็ดที่คอทอนสองร้อยครับแม่ เอาไปแปดร้อยพอ
โอ้ยโอ้มีการให้ตีแล้วให้มีถอนด้วยเหรอขอบคุณครับผมครับ พอแล้ว ครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้มีพวงมาลัยโอ
รวยห้รือจนให้ใจรักแม่
ครับผมโอ้เด็กโอ้น่ารักมากขอบคุณครับ อ๋อ
เฮ้ยจริงๆเอาจริงเกรงใจเนี่ย
หลานยายหลานยาย ใช่เกรงใจมากคือ
จริงจริงๆมันเป็นมุกแกล้งเล่นเฉยๆจริงๆแล้วเรื่องเงินมันไม่สำคัญกับเรามาก
ครับ มันเป็นของนอกกายแต่ถ้าได้
ใช่ถ้ามันไม่มากพอ
ถ้าได้
มันต้องมากพอด้วย ถึงจะได้
นะ
นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมนะฮะ
ได้ ครับผมขอบคุณ ที่เอ่อ ยังอีก
พี่กันใช่ไหม
พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
พี่กันโอ้ย แหมไม่มีรอเลย
เอาไปให้เอาไปให้กันที่บ้านไหม
บ้าพี่ผู้จาหยาบคายครับผม
โอเค
พี่กันห้าสิบผมร้อยมันขอบคุณมากครับ เงินนี้ไม่ไปไหนครับผมสมทบทุนเกียร์หนังหน้าครับผม โอเค
หนังหน้าคนอื่น
หนังหน้าเรานี่สิพี่เอาหน้าเราให้ดีก่อน
อ่า นะครับ
นะ
อ่าไหนใครดูไหนใครเป็นแฟนรายการสีโพธิ์ดำบ้างครับ
เอาละ มีรสนิยมกันทั้งนั้นแหละคนที่นี่นะครับดูรายการดีๆแบบนี้
ก็ ตอนนี้เราก็กลับมาใหม่แล้ว
กลับมาใน
เราเรากลับมาบ่อยนะฮะ
กลับมาบ่อยเพราะเราก็หายไปบ่อยนะครับเราเราจึงต้องกลับมาบ่อย
ใช่ เดี๋ยวพอมีเดอะสตาร์ทีก็ก็หายไปทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้ว
ครับ กลับมาแล้ว
ในรูปแบบแบบคล้ายๆเดิม
ชื่อชื่อว่าสี่โพธิ์ดำ Fun and Fin นะครับผม เอาเอาออกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนับแยกก่อนนิดนึง
แหมทำเหมือนได้สี่ห้าหมื่น
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ขอบคุณมากครับตัวเล็ก
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบพวกนี้ขอบคุณครับ
ดู ดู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 พี่กันเด็กอายุเท่านี้พกเงินเยอะกว่าผมอีก
แม่ยายเขาให้มา
เหรอ
ยายเขาให้หลานมาขอบคุณมากนะคุณยายครับผม
ขอบคุณคุณยายนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณยายครับ
น่ารักมากว่างๆไปร้องเพลงที่บ้านให้ฟังได้นะครับ
โอ้ย เอาชะแหละเอาชะแหละเอาชะแหละ ไปส่งที่บ้านด้วยนี่ค่าแท็กซี่ของคุณแม่เลยนะ
ร้องเพลงดีกว่าไหมล่ะ
ร้องเพลง
นะครับผม
เพลงต่อไปสนุกแล้ว
อ่า
นะครับผมขอให้ทุกคนลุกขึ้นเต้นกันได้นั่งกันมายาวนานไม่เมื่อยหรอครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
ครับผม
เอาล่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว music มาเลย
ครับ เชเฮ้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 
อ้าวใครรู้ตัวว่าตัวเองยังเด็กอยู่ยังวัยรุ่นอยู่ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน นะครับ
ท่าไหนท่าไหน
คุณย่าระวังเมาเรือ เป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วย
ได้ครับผม
เฮ้ย จะเป็นคนช้าช้า
ก็
คือ ไม่ ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว
ใส่ตัว
โว้โว้
ไปข้างหลังจะตกไฟไหม
เจ็บมานานจะเคยรักใคร เจ็บมากจากไปฉันเคยตัว
นัวนัวกัน
ในตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
เออ
โว้โว้
เฮ้เฮ้
เมื่อคนที่แข็งแรง
ยังไง
ฟ้าในใจให้เธอเธอดู
พี่มาแล้วพี่
อยากลองคบกับเสียงใจเธอคำว่ารักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
เฮ้ย ยาวยาวอ่ะ
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว มันมากข้างหลัง รักเธอมากเกินมากไปมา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  But don't you so say goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
ไปทางนู้นบ้างทางนู้น
ไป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 
ไป
เฮ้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 
เฮ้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  ดีมากครับผมทุกคน ขอบคุณมากยินดี
สิ่งที่เธอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เป็นห่วงทุกสิ่งซับซ้อนก็ดูสวยงามในกรอบลวงลองลวงโว้โว้โอ้แข็งแรงมาก
เมื่อคนที่
แข็งแรงฟ้าเลยใจให้เธอเธอดู
ตอนนี้
แค่การล องคบแป๊บเดียวใจเธอกันก็รักเราไม่รู้ I'm loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงอยาก คุณหน้าวัยรุ่นมาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเดียว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so sick and tired I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eye Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มเห็นชัด แรกๆก็ดูงั้นๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม แล้วซีนางเอกเขาหลับบอลผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดผิดหวังอย่างกับหัวหลอกสว่างหลอกหลอกหน่อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำกู I'm loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว
ชิวๆหน่อย
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเดียว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sick and tired I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eye
Hey
แล้วท่อนสุดท้ายร้องพร้อมๆกันมา I hate to lie ก็แค่มีน้ำตามันถึงตา